นั่งดี
สวัสดีสวีดัตนะครับพบกับช่อง สามพี่น้อง
เบา
สามบ
สาม
สามบอ
แล้ว
Channel นะครับ
วันนี้เราจะมาอะไร
ตบมือตบมือกินมาม่าหกห่อ
เนื่องจาก เนื่องจาก บาสเป็นคนซื้อมาทั้งหมดผิดหกห่อเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะให้บาสต้มกับโบ๊ทแล้วก็
ผิด
กินให้หมดในหกห่อ
หก
ปกติเราจะกินประมาณ เจ็ดห่อเนาะ
สี่ เออ
เราเล่น
เออ
เราเล่นปกติจะมากินเรากินสี่ห่อแต่วันนี้บาสเสือกซื้อผิด เราต้องเลยกินให้หมดดีกว่าไป
ไปเลยทุกคน
โบ๊ทไปไปคุยกับเขา
ให้กูคุยกับใครเหี้ยกูไม่ใช่บ้า
ให้กูคุยกับใครเหี้ยกูไม่ใช่บ้า
กูไม่ใช่บ้า
กูไม่ใช่บ้า
กูไม่ใช่บ้าบ้านไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
หลังบ้าน
สวยอยู่นะ
ไปเลยตั้งเลยเร็ว
เป็นเหี้ยอะไรตั้งตั้งดิ
มึงก็ตั้งดิเหี้ย
ไม่กลัว
ไอ้เหี้ยร้อนอีกสัส
เหี้ยร้อนไอ้สัส เหี้ยร้อนไอ้สัส มันก็ร้อน
มันก็ร้อน
โอ้โห ยังแจ๊ะเลยนะคะ
เพื่อคอนเทนต์ เฮ้ยโอ้ย โอ้
ไอ้เหี้ย
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
โอ้ยอุ้ย โอ้ยอุ้ย
ตาย ตาย ของมึงหมาเนี่ยเหี้ยของมึงหมาเนี่ยเหี้ย
ยัง
บ้าที่บอกเอาเอาเส้นสีเหลือง
บ้าที่บอกเอาเอาเส้นสีเหลือง เอ้ยเอานี่ห่อสีเหลือง เอาเก็บมาม่าใส่ห่อเอ้ยฮะ
กินไหมเราต้องกินครบครบหกห่อไหม
เก็บมาม่าใส่นี่เลย
เอ้า เราต้องกินให้ครบหกหมก
เก็บมาม่า
หกห่อไม่ใช่เหรอ
ก็เก็บมาม่าใส่นี่ โอ๊ยไอ้เหี้ยกูบอกให้เก็บมาม่าไอ้เหี้ยนี่จะเก็บมาม่า
เออแกะจ้า
แต่เพื่อนมา
ห่อจริงมั้ยน่ะ
จริงสิ ต้องเพิ่มน้ำเยอะกว่านี้อีกไม่เก็บไว้อะ
คลิปประจานไอ้โบ๊ทนะว่าไอ้โบ๊ทตอนนั้นไอ้โบ๊ทตอนที่ถ่ายคลิปแกล้งแกล้งแม่ตุ่มไอ้โบ๊ทมันพูดว่าอะไร
เอาพริกเก่าใส่ด้วย กูปวดขี้นะ
กูปวดขี้แล้ว
กูปวดขี้แล้วนะ
มาม่าจะสุกแล้ว นี่ จะเป็นแบบนี้ โบ๊ทบาร์ เมื่อกี้ยังตุบเลยนะไม่ได้ใส่ sound effect ด้วย
ไม่ใช่ใส่เอฟเฟกต์อย่างนี้
นี่คือมาม่าหกห่อที่เราจะต้องกินให้หมด
อุ้ยอุ้ยอืม อุ้ยอุ้ยอืม
มาเดี๋ยวเข้ามาหน่อย
มาแล้วพวกเราก็ นี่เขาเรียกว่าโตเกียวมาม่า
นี่เขาเรียกว่าโตเกียวมาม่า นี่เขาเรียกว่าโตเกียวมาม่า
แต่ว่าแสงมันอยู่ตรงนู้นอะเอาอะไรปิดได้บ้างวะ
ตอนนี้ผมแอบกินเลของพี่แบมนะครับ พี่แบม พี่แบมกำลังไปปิดหน้าต่างและเลติดคอครับ แทงตรงเหงือกครับ
หายยัง มันหายแสงสว่างยัง
ถึงไหมปะ
มันก็น้อยลงอ่ะ เอาเละหมดแล้ว คนก่อน
ไหนหาอะไร
ไปคนให้มันหาข้างบนหายแห้ง
เสียงเสียงเนี่ย
หน้าดูขาวขึ้นเลย เห็นป้าจริงๆแล้วหน้าเราไม่ได้ดำเว้ยแต่ว่า
เราไม่ค่อยมีเลยก็เลยเอาแบบนี้
มุมกล้องมัน ภูไทย
ใช่ ไอเล่มึง
นี่ไง
อ๋อ ในนี้ด้วย
เอาเอาอันนี้ออกให้หมด
ตะวัน
เอานี้ออกบ้าเอานี้ออก
หลากหลายอันเจ็บ
น่าจะอร่อย
ยอมรับเลยเมื่อกี้กู นี่ผมสารภาพกับพี่แบมไปว่า ผมกินเลพี่แบมไป ที่ผมสารภาพ เพราะว่าผมเจ็บเหงือกมาก
อะไร
ไหน เจ็บ แกล้งพี่แบมเนี้ยเนี้ย โคตรหยิบแหละ
นี่มันแข็ง
โคตรเจ็บ
ดูดิ
คิดเมื่อกี้
ไม่ตดกูแค่นั้นแหละ ไม่ตดแล้วก็กินแบบพี่แบบใครไม่เชื่อกูกูไม่ได้ไอ้บอสอะบาสตดแน่เลยไอ้ยาย คือบาสตด หนูเออ แต่หนูไม่ได้ตด มาเนี่ยสักที พี่เบลเห็นว่ากินอะไรมันเนี่ย เราเก็บมาม่าอะไรกินมันเนี่ยชวนพี่เบลดิ มันไม่กินหรอกเละขนาดเนี้ยเออ โอ้โหมันอาหารเกาหลี ครับครับ
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย